คำสั่ง คณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ เก้าสิบเอ็ดทับสองห้าห้าเจ็ด เรื่อง แต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาระบบการบริหารจัดการขนส่งสินค้าและบริการของประเทศ เพื่อให้การพัฒนาระบบการบริหารจัดการขนส่งสินค้าและบริการของประเทศไทยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สนับสนุนการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศในภาพรวม หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ จึงแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาระบบการบริหารจัดการขนส่งสินค้าและบริการของประเทศ โดยมีองค์ประกอบและอำนาจหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง องค์ประกอบ รองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติและหัวหน้าฝ่ายกิจการพิเศษ ประธานกรรมการ หัวหน้าฝ่ายกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมเป็นรองประธานกรรมการ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นกรรมการ ปลัดกระทรวงการคลังเป็นกรรมการ ปลัดกระทรวงการต่างประเทศเป็นกรรมการ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นกรรมการ ปลัดกระทรวงคมนาคมเป็นกรรมการ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นกรรมการ ปลัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเป็นกรรมการ ปลัดกระทรวงพลังงานเป็นกรรมการ ปลัดกระทรวงพาณิชย์เป็นกรรมการ ปลัดกระทรวงแรงงานเป็นกรรมการ ปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นกรรมการ ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นกรรมการ ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณเป็นกรรมการ ประธานกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเป็นกรรมการ ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเป็นกรรมการ ประธานสมาคมธนาคารไทยเป็นกรรมการ ประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยเป็นกรรมการ เลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นกรรมการและเลขานุการ รองเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติที่เลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมอบหมายเป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ สอง อำนาจหน้าที่ ให้ความเห็นหรือเสนอแนะต่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาระบบการบริหารจัดการขนส่งสินค้าและบริการของประเทศ กำกับดูแลประสานงานและเร่งรัดติดตามการดำเนินงานของศูนย์ราชการหน่วยงานของรัฐและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาระบบการบริหารจัดการขนส่งสินค้าและบริการของประเทศ เชิญผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนมาชี้แจงข้อเท็จจริงหรือให้ข้อมูลต่อคณะกรรมการรวมทั้งเรียกเอกสารที่เกี่ยวข้องเพื่อใช้ประกอบการพิจารณา แต่งตั้งคณะอนุกรรมการและคณะทำงานเพื่อช่วยเหลือหรือปฏิบัติงานได้ตามความเหมาะสม เพื่อดำเนินการตามที่คณะกรรมการมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติมอบหมาย ให้สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงานของคณะกรรมการ สำหรับการเบิกจ่ายเบี้ยประชุมให้เป็นไปตามพระราชกฤษฎีกาเบี้ยประชุมกรรมการพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม และค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการอื่นๆที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงานของคณะกรรมการให้เบิกจ่ายตามระเบียบทางราชการโดยให้เบิกจ่ายจากสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่งณวันที่ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ